ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราจะวางแนวทางวิถีชีวิตของ ลูกหลาน นักเรียน ตัวเราเองคู่ครอง อย่างไรบ้าง จึงจะมีวิถีชีวิตที่ดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นี่เป็นคำถามที่โยมเขาถามอาตมามา อาตมาบอกไม่ยาก มันไม่ได้ยากอะไร ก็เลยผูกเป็นปริศนา ว่า ไหว้พระห้าคุณ ทำบุญ10 หาบ เว้นบาปห้าระ เห็นพระสามองค์ นี่เป็นวิถีชีวิต ผูกเป็นปริศนาอย่างนี้ท่าน ไหว้พระห้าคุณคืออะไร ห้าคุณคือพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ ก็บทอิติปิโสเต็มบทพุทธคุณ สวากขาโตเต็มบทก็ธรรมคุณ สุปฏิปันโนเต็มบทก็สังฆคุณ แล้วก็ไหว้พระคุณบิดามารดา โบราณเขาจึงสอนกันเรา สอนว่าอย่างไร สอนว่า ให้สวดสรพัญญะ ทำไมต้องเป็นสรพัญญะ อ้าว ก็จะไหว้จะกราบ กายวาจาใจต้องนอบน้อม อาตมาก็กลัวยาก สำหรับเด็ก ก็เลยเวลาที่เด็กเบญจมะ หรือพิมพ์เป็นหนังสือก็บอก นะสวดมนต์ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้พ่อไหว้แม่ซะ พ่อแม่เป็นพรหมสีพระตารักษาลูก สอนรู้ผิดรู้ถูกอาจารย์ใหญ่เป็นอรหันต์ทองคำพองอำไพเป็นผู้ให้ให้ให้ใจจุนเจือ คิดถึงลูกก็เยี่ยมหน้ามาให้เห็นลูกลำเค็ญปรากฏหน้ามาช่วยเหลือ ลูกได้ดีหน้าปรีดามาจุนเจือตกต่ำเหลือหน้าพ่อแม่แค่สองคน หน้าพ่อแม่ผุดผ่องดังท้องฟ้า น้ำวาจาโปรยปลายดุจสายฝน น้ำใจท้นล้นด่างดังสายชน ดวงกมลอกตักพ่อแม่แท้คือพระธรณี พ่อนั้นเป็นพระเดชปกเกศเกล้าแม่นั้นเล่าพระคุณอุ่นเกสี พระคุณแม่ดังว่ามหานทีพระคุณพ่อ ดังสุรีส่องโลกา พระคุณแม่พระเมตตามหานิยม พระคุณพ่อแคล้วคลาดคมผสมกล้า ช่วยป้องกันสรรพภัยไม่มีทา ลูกบูชาสุดชีวิตสุดจิตใจ แล้วก็กราบ